สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง J_Channel นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทพีขี้โมโหองค์หนึ่งในหมู่เทพโอลิมปัส เรียกได้ว่าเป็นเทพีที่มีความงามองค์หนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่ความโหดนี่ก็ถอดกันมาสมกับเป็นฝาแฝดของเทพอพอลโลเลยก็ว่าได้ ไปฟังกันครับว่านางโหดขนาดไหน ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัด สำหรับเทพีที่ว่าองค์นี้นะครับนางเป็นบุตรของมหาเทพซูสกับนางลีโท เป็นแฝดผู้พี่ของเทพอพอลโล นางมีนามว่าเทพีอาร์เทมิส หรืออีกนามในภาษาโรมันนั้นก็คือเทพีไดอาน่าครับ เทพีอาร์เทมิสนี้ถือว่าเป็นเทพีแห่งจันทรานะครับเพราะว่าเทพอพอลโลนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์หรือพระสุริยาทิตย์ นางเป็นเทพีที่มีความงดงามมากองค์หนึ่งทั้งใบหน้าแล้วก็รูปร่าง และเป็นตัวแทนแห่งเพศหญิงซึ่งเช่นเดียวกันกับเทพอพอลโลนั้นนะครับก็จะมีรูปร่างที่งดงามเป็นตัวแทนแห่งเพศชาย ตามตำนานนั้นเธอเกิดก่อนเทพอพอลโลไม่กี่นาทีว่ากันว่าหลังจากที่นางคลอดออกมาแล้วนางก็มีพลังเทพที่ติดตัวมาด้วย แล้วก็ได้ช่วยให้น้องชายฝาแฝดได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัย นางจึงได้ตำแหน่งเทพีแห่งการกำเนิดทารกและก็คอยปกป้องเด็กทารก ดังนั้นเมื่อมีสตรีชาวกรีกที่จะคลอดบุตรก็มักจะนึกถึงนางโดยการกล่าวถึงนามของนาง เพื่อให้การคลอดนั้นเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ความปลอดภัยของทารก แต่ถ้าดูทรงแล้วคลอดยากมากๆนางก็จะใช้ศรปลิดชีพผู้เป็นมารดาเลยครับนั่นก็คือให้เสียชีวิตอย่างรวดเร็วแบบไม่ต้องทรมานดังนั้นความตายในตอนคลอดลูกก็นับว่าเป็นภาระและหน้าที่ของนางเช่นเดียวกัน เทพีอาร์เทมิสนั้นนอกจากจะเป็นเทพีแห่งการให้กำเนิดเด็กแล้วนางก็ยังเป็นเทพีแห่งสิทธิมนุษย์ด้วย เพราะว่าแฝดผู้พี่ก็คือเทพอพอลโลนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งสัจจะ นางจึงต้องรับหน้าที่สิทธิแห่งมนุษย์ไปโดยปริยายครับทั้งที่ไม่น่าเชื่อว่าฟังหน้าที่ของนางแล้วน่าจะมาแนวเทพีแห่งเสรีภาพหรือรักความสงบสุขเทือกๆนั้นนะครับแต่นิสัยใจคอของนางจริงๆแล้วนางเป็นเทพีที่ค่อนข้างจะโหดเอาการเลยทีเดียว นางมักจะชอบชีวิตกลางแจ้งเช่นเข้าป่าล่าสัตว์ตากแดดตากลม ใช้ชีวิตแบบเถื่อนๆมีนิสัยใจคอห้าวหาญ และมีความโหดเหี้ยมพอกับความงามของนางเลยชอบผจญภัย และด้วยนิสัยนี้นะครับนางจึงไม่สนใจที่จะมีคู่หรือว่าคิดจะแต่งงานประมาณว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการชายหนุ่มมาคอยดูแล take care อะไร นอกจากนางจะไม่ชอบแล้วบรรดาบริวารของนางอันได้แก่เหล่าหญิงงามผู้เป็นธิดาของเทพเจ้าแห่งทะเลนามว่าโอซีอานัสและก็พวกนิมหรือพวกนางไม้สวยๆก็ห้ามมีคู่นะครับ ห้ามคิดจะแต่งงานออกไปด้วยเช่นกัน เพราะถ้าหากทำแล้วนางหงุดหงิดหรือโมโหนั่นย่อมจบไม่สวยครับ และเช่นกันครับลูกเทพเจ้านั้นเมื่อเกิดออกมาได้รับอาหารทิพย์ก็มักจะโตเลยเหมือนเทพอพอลโลแฝดผู้น้อง นางเกิดมานางก็ออกท่องเที่ยวเลยทันทีไปยังสถานที่ต่างๆ จนเดินทางไปถึงพงไพรในอาคาเดีย นางเกิดชอบสถานที่แห่งนั้นแล้วก็เลยอาศัยอยู่ที่นั่นเลยเข้าป่าล่าสัตว์ท่องเที่ยวไปทั่วๆกับสุนัขล่าสัตว์ของนางอีกฝูงหนึ่งนะครับอย่างมีความสุข และการใช้ชีวิตของนางนั้นก็ทำให้นางรู้จักเหล่าบรรดาพลานล่าสัตว์เพศชายมากมายหลายคน และเมื่อเหล่าบรรดาพลานล่าสัตว์เพศชายเมื่อได้เห็นฝีมือในการยิงธนูเพื่อล่าสัตว์ของนางแล้ว เหล่าพลานเหล่านั้นก็ยกให้นางเป็นเทพีแห่งการล่า ซึ่งถ้ากล่าวถึงนามนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าพลานแห่งใดก็จะรู้จักนางอย่างแน่นอน โดยบางทีก็แอบพ่วงท้ายไปด้วยว่าเทพีแห่งการล่าผู้ถือพรหมจรรย์ แต่สิ่งหนึ่งที่บรรดาพลานจะรู้แน่นอนก็คืออย่าไปยุ่งกับนางมากเพราะว่านางเป็นเทพีที่ดุเอาเรื่องทีเดียว ที่ผ่านมาก็มีพลานชายหลายคนแล้วที่ตายเพราะฝีมือนางและถ้าบูชานางไม่ถูกที่ถูกทางหรือทำให้นางไม่พอใจแล้วแล้วก็เตรียมตัวพินาศกันได้เลยไม่ว่าจะอยู่ณที่ห่างไกลแค่ไหนก็เถอะครับ ตัวอย่างความโหดของนางก็มีดังนี้ แอคทิออนผู้ซึ่งเป็นบุตรของอลิทิอัส ซึ่งอลิทิอัสนั้นนะครับเป็นบุตรของอพอลโลดังนั้นเทพแอคทิออนจึงมีศักดิ์เป็นหลานของอพอลโลนั่นเอง วันหนึ่งแอคทิออนก็ได้ออกไปล่าสัตว์พร้อมกับฝูงสุนัขของเขานะครับบนเขาแล้วความซวยก็มาเยือน ระหว่างที่เดินทางเพื่อล่าสัตว์ไปจนถึงลำธารแห่งหนึ่งก็ได้พบว่าเทพีอาร์เทมิสกำลังเปลือยกายอาบน้ำอยู่ณที่แห่งนั้น แทนที่เห็นแล้วจะรีบออกจากที่แห่งนั้นเสีย ด้วยความที่เป็นชายเมื่อเห็นสตรีที่มีความงามขนาดนั้นอาบน้ำอยู่ เทพแอคทิออนก็เลยแอบดู แต่ก็ไม่พ้นญาณของเทพีอาร์เทมิสครับที่ล่วงรู้ว่าขณะนี้มีคนแอบดูนางอาบน้ำอยู่ นางจึงสาปให้แอคทิออนกลายเป็นกวางในทันทีทันใด และเมื่อกลายร่างเป็นกวางตามคำสาปแล้วเหล่าบรรดาสุนัขของเขาเองนั่นนะครับก็จำไม่ได้ว่ากวางตัวนี้ก่อนหน้านั้นก็คือเจ้านายของมัน เหล่าฝูงสุนัขจึงได้รุมขย้ำฉีกเนื้อของแอคทิออนเป็นชิ้นๆจนตุยอย่างสยดสยองเลยทีเดียวครับเห็นไหมครับนี่ขนาดว่าแอคทิออนนั้นถือว่าเป็นหลานของนางเช่นกันนางก็ไม่ละเว้น ส่วนอีกรายที่ต้องกลายมาเป็นศพด้วยอารมณ์ของนางแบบไม่น่าจะเป็นเรื่องนะครับซึ่งมันก็มีตำนานได้เล่าเอาไว้ว่าที่เมืองแคลิดอนถึงหน้าที่ผลิตผลแรกได้เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งตามธรรมเนียมนี้นะครับเมืองนี้ก็ต้องถวายผลิตผลที่ได้เก็บเกี่ยวมาให้แก่เหล่าเทพเจ้าแล้วก็โดยเฉพาะเทพีอาร์เทมิส แต่ทว่าราชาอีนีอัสกลับลืมถวายแก่เทพีอาร์เทมิสครับทั้งที่ได้เคยกระทำมาไม่เคยขาดทุกปี ดังนั้นก็ทำให้เทพีอาร์เทมิสถึงกับโมโหก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเหล่าเทพเจ้านั้นมักจะกลัวเหล่าพวกมนุษย์จะเสื่อมศรัทธาตนเองหรือไม่ก็ไม่นับถือตนอีกต่อไป นางจึงใช้วิธีการลงโทษราชาอีเนียสกับประชาชน โดยการส่งหมูป่ายักษ์ให้เข้าไปทำลายพืชผลตามเรือกสวนไร่นาของประชาชนจนพินาศแทบจะไม่เหลือให้เก็บเกี่ยวกันเลยและที่สำคัญนะครับก็ไม่มีผู้ใดที่จะเข้าไปขัดขวางหรือไปจัดการกับหมูป่ายักษ์ เพราะด้วยขนาดที่มันใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ดุดูน่ากลัวผิดหมูปกติ ทำได้แค่เพียงหนีเข้าไปรวมกันอยู่ในกำแพงเมืองแล้วก็ปล่อยให้เจ้าหมูป่ายักษ์ตัวนั้นทำลายพืชพันธุ์จนพินาศไปทั่วทั้งเมืองอย่างสบายใจ จนกระทั่งราชาอีเนียสก็ได้ประกาศเรียกเหล่าบรรดาพรานที่มีฝีมือในการล่าทั่วทั้งกรีกให้มาทำการสังหารหมูป่ายักษ์ตัวนี้เสีย โดยจะมอบเขี้ยวกับหนังของมันนะครับให้เป็นรางวัล หลังจากนั้นก็มีเหล่าบรรดานายพรานจากทั่วสารทิศเข้ามาทั้งนี้ก็รวมถึงบุตรชายของราชาอีเนียสด้วยนั่นก็คือมาเลเกอร์ มาเลเกอร์นั้นเป็นบุตรที่เกิดกับราชินีอัลทีอาซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับผู้จัดก็ขอเข้าประวัติของคู่นี้ก่อนจะเดินเรื่องต่อไปนะครับจะได้มีความเข้าใจ การแต่งงานของราชาอินีอัสกับราชินีอัลทีอานั้น เขาแต่งกันเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างสองเมืองครับทั้งสองนั้นมีบุตรด้วยกัน7คน คนโตก็คือมาเลเกอร์นี่แหละครับ และหลังจากที่มาเลเกอร์เกิดได้7วันเทพีแห่งโชคชะตาก็ได้ทำนายทายทักดวงชะตาของบุตรผู้นี้ว่ามาเลเกอร์นั้น เมื่อโตเป็นหนุ่มก็จะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและผู้คนก็จะยกย่องให้เกียรติเขาแต่ทว่าเขาจะตายเมื่อฟืนในเตาผิงของครอบครัวไม่หมด และเมื่อราชินีอัลทีอาได้ยินดังนั้นจึงได้รีบไปดึงเอาดุ้นฟืนที่อยู่ในเตาออกแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ยังที่ปลอดภัยเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของมาเลเกอร์บุตรชายเอาไว้ ประวัติของมาเลเกอร์ผู้อาสาพระบิดาไปปราบหมูป่ายักษ์กับเหล่านายพรานก็มีประมาณนี้นะครับไปกันต่อเลยครับ นอกจากเจ้าชายมาเลเกอร์กับเหล่าพรานมือฉมังกลุ่มใหญ่แล้วก็ยังมีพรานสาวผู้มีฝีมือไม่ด้อยไปกว่าชายชาตรีคนหนึ่งที่อาสาเข้ามาปราบหมูป่ายักษ์นั่นก็คืออตาแลนตา สตรีผู้นี้นะครับเป็นหญิงที่เจ้าชายมาเลเกอร์แอบหลงรักอยู่ ที่เรียกว่าแอบนะไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าเจ้าชายมาเลเกอร์นั้นก็มีพระชายาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดการเอาไว้นะครับพรานสาวอตาแลนตานั้นเป็นผู้ที่สามารถยิงธนูไปถูกหมูป่ายักษ์ได้เป็นคนแรกจนทำให้มันนั้นบาดเจ็บแล้วก็เคลื่อนไหวช้าลง นั่นจึงทำให้เจ้าชายมาเลเกอร์สามารถที่จะฆ่าเจ้าหมูป่ายักษ์ได้โดยการยิงธนูซ้ำไปอีกครั้ง และด้วยความที่มีใจต่อพรานสาวอตาแลนตาเจ้าชายมาเลเกอร์จึงยอมยกรางวัลนั้นให้กับอตาแลนตาครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นสิครับเหล่าบรรดาพรานชายทั้งหลายต่างก็ไม่พอใจแต่ก็ยังหุบปากไม่กล้าที่จะคัดค้านเพราะว่าคนที่ยกรางวัลให้นั้นเป็นถึงเจ้าชาย จะมีก็ลุงของเจ้าชายมาเลเกอร์เท่านั้นล่ะครับที่อยู่ในกลุ่มพรานนั้นด้วยได้ลุกขึ้นออกมาคัดค้านโดยอ้างว่าตนนั้นเป็นญาติผู้ใหญ่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นและความคิดเห็นนั้นก็คือของรางวัลอันมีค่านี้ควรตกอยู่กับพวกชายนักล่าเท่านั้นไม่ควรมอบให้กับสตรี ทำไปทำมาหลานกับลุงก็ทะเลาะโต้เถียงกันจนถึงขนาดลงไม้ลงมือแล้วก็ผีผลักครับเจ้าชายมาเลเกอร์พลั้งมือทำให้ผู้เป็นลุงถึงกับเสียชีวิต คราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ คราวนี้ไปถึงหูของราชินีอัลทีอาผู้เป็นมารดาของมาเลเกอร์ทำให้นางนั้นโกรธที่ลูกชายของนางนั้นฆ่าพี่ชายแท้ๆของนางด้วยเหตุเพราะเรื่องของสตรีนางจึงไปคว้าดุ้นฟืนที่เก็บซ่อนเอาไว้เมื่อตอนที่มาเลเกอร์เกิดฟืนดุ้นนั้นล่ะครับ แล้วก็หยิบเอาไปเผา แล้วก็เป็นไปดังคำพยากรณ์ของเทพพยากรณ์เมื่อมันไม่หมดลงเจ้าชายมาเลเกอร์ก็ล้มลงตุยแล้วก็ยังลามไปถึงพลานสาวอตาเลนตานั่นก็เป็นอีกนางหนึ่งครับที่ฆ่าตัวตุยตามไปอีกคน เพราะเสียใจที่ตนเองเป็นต้นเหตุให้ชายที่รักต้องตายแล้วก็ตามมาอีกหนึ่งคนครับก็คือชายาของเจ้าชายมาเลเกอร์ก็ฆ่าตัวตายตามไปด้วย สรุปงานนี้ก็3ศพเลยทีเดียวครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมราชินีอัลเทียถึงได้ฆ่าบุตรของตนเองง่ายๆไม่เหมือนกับเป็นแม่เลยอธิบายง่ายๆครับตามความคิดของผู้จัด นางแต่งงานกับราชาอีเนียสนั้นก็เพราะว่าเรื่องของการเมืองเพื่อความสงบของทั้งสองเมืองมันจึงไม่ได้เกิดจากความรักดังนั้นบุตรของนางซึ่งแรกๆนั้นนางก็ต้องทนุถนอมเอาไว้เพราะว่าเป็นเหตุผลเดียวที่จะทำให้ชีวิตคู่ของนางที่ประคองเพื่อหนุนความมั่นคงของเมืองของนางเอาไว้ แต่ทว่าพี่ชายนั้นถือว่าเป็นคนตระกูลเดียวกับนางแล้วเจ้าชายมาเลเกอร์นั้นก็ถือว่าเป็นเชื้อสายของราชาอีเนียสซึ่งนางก็คงไม่ได้ตั้งใจหรืออยากจะแต่งด้วยเท่าไหร่ ทำให้น้ำหนักทางฝั่งเครือญาติของนางจึงมีน้ำหนักมากกว่าอันนี้ถือว่าเป็นความคิดของผู้จัดนะครับเพราะว่าบางทีแล้วจะหาข้อมูลหรือเหตุผลในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดในตำนานทางกรีกนั้นบางทีก็หาไม่ได้ครับสรุปไม่ถวายพืชพันธุ์ที่เป็นผลิตผลรุ่นแรกแก่เทพีอาร์เทมิสแค่ครั้งเดียวเสียวไปทั้งตระกูลเลยทีเดียวครับ ความโหดร้ายของเทพีอาร์เทมิสก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ตำนานก็ยังมีเล่าต่อไปอีกว่าราชากาเมมนอนผู้ที่จะคุมทัพเรือเพื่อไปรบกับเมืองทรอย ซึ่งเรื่องราวก็อยู่ในสงครามโทรจันอย่างที่หลายๆท่านเคยฟังกันมานั่นแหละครับทีนี้การที่จะนำเอาทัพเรือออกทะเลไปยังกรุงทรอยทางเรือมันก็ต้องพึ่งลมใช่ไหมครับ บังเอิญว่าในขณะนั้นลมไม่มีพอบรรดากำลังไพร่พลและกองทัพอาเคเอียนที่ออลิสก็ต้องรอเพื่อให้ลมนั้นพัดเสียก่อนจึงจะออกเดินทางได้ ระหว่างนั้นจะทำอะไรราชากาเมนนอนก็เลยชักชวนเหล่าบรรดาเพื่อนและบริวารร่วมรบออกไปล่าสัตว์แก้เซ็งกันก่อนในระหว่างที่รอให้ลมมา ขณะที่กำลังล่าสัตว์กันอยู่นั้นนะครับก็มีกวางตัวหนึ่งเดินออกมาจากเงาของร่มไม้ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อราชาอากาเมมนอนเห็นก็ง้างธนูประจำกายแล้วก็ยิงมันออกไปปรากฏว่าลูกธนูนั้นก็เข้าเป้าเหมือนจับวางกวางน้อยนั้นก็ล้มลงแล้วก็ขาดใจตายโดยที่หารู้ไม่ว่ากวางน้อยตัวนั้นก็คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเทพีอาร์ทิมิสนั่นเอง แล้วที่สำคัญด้วยความกระหยิ่มตามประสาราชานักรบ อากาเมมนอนก็หลุดปากออกมาอีกครับว่า ฝีมือยิงธนูของข้านี้แม้แต่เทพีอาร์เทมิสที่เลื่องชื่อก็คงสู้ข้าไม่ได้ เอาสิครับรู้ๆกันอยู่ว่าเทพีองค์นี้โหดขนาดไหน แต่ด้วยความที่เป็นพระราชาจึงกล้ากล่าวคำโตนี้ออกไปด้วยความเคยชินหรือไม่ก็ไม่ทราบได้นะครับความซวยก็เริ่มย่างกายเข้ามาในชีวิตของราชาอากาเมมนอน เทพีอาร์เทมิสนั้นก็ได้ยินประโยคทองนี้เหมือนกันครับโดยญาณ อีกทั้งกวางของนางยังถูกฆ่าทำให้นางนั้นโกรธเอามากๆที่มนุษย์ตัวเล็กๆริอาจจะมาพยองสบถดูถูกเทพีอย่างนางได้ นางจึงสาปให้ลมสงบนิ่ง ถึงเวลาที่ลมควรจะมาแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แวว กองเรือก็เริ่มที่จะกระวนกระวายใจเพราะเวลาที่ไหลไปมันอาจจะทำให้การศึกสงครามนั้นเกิดความผิดพลาดได้ ราชากาเมมนอนจึงได้ไปถามคนทรงที่มีนามว่าไทรีเซียส จึงได้ทราบสาเหตุของการที่ลมไม่ยอมพัดมาตามกำหนดเวลาปกติเนื่องจากเกิดจากเทพีอาร์เทมิสทรงพิโรธนั่นเอง ทางแก้ก็คือเทพีอาร์เทมิสนั้นขอให้บูชายัญชีวิตของเจ้าหญิงอิฟิจิเนียผู้เป็นพระธิดาของราชาอากาเมนอน แล้วนางจะทำลายอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดขวางกองทัพเรือของราชาอากาเมนอน และด้วยความที่เป็นถึงพระราชาเพื่อชาวเมืองและปวงประชาและความมีชัยของกองทัพราชากาเมนอนจึงต้องยอมสละชีพของธิดาตนเองเพื่อเป็นการบูชายัญแก่เทพีอาร์เทมิส และเมื่อธิดาอิฟิจิเนียโดนสังหารโดยบิดาตนเองสิ้นลม เทพีอาร์เทมิสก็ทำให้ลมที่ถูกอั้นเอาไว้นั้นพัดพาเอาใบเรือของกองทัพราชากาเมนอนแล่นออกทะเลไปในทันที นี่ก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าความไม่พอใจของเทพีอาร์เทมิสเพียงเล็กน้อยนั่นถึงกับต้องสังเวยด้วยชีวิตที่ไร้เดียงสากันเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงครับที่จะเน้นให้เห็นเลยว่าเทพีองค์นี้มีความโหดขนาดที่เรียกว่าชาวกรีกจะระวังตนเองไม่ให้ทำหรือพูดอะไรให้ไปทำให้เหล่าเทพเจ้าโกรธโดยเฉพาะพี่น้องเทพฝาแฝดคู่นี้ครับ ไนโอบีเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องชะตากรรมเพราะปากของนาง ไนโอบีนั้นเป็นบุตรสาวของแทนทาลัสซึ่งนางเป็นเจ้าหญิงแห่งอนาโตเลียแล้วก็ได้แต่งงานกับแอมฟิออนแห่งเมืองทีบตามตำนานนะครับเขาเล่าไว้ว่าคู่นี้มีบุตรด้วยกันทั้งหมด14คนเป็นชาย7หญิง7ซึ่งไนโอบีนั้นก็เป็นคนที่รักลูกเอามากๆเลยนางมักจะชื่นชมบุตรทั้งชายแล้วก็หญิงว่าบุตรชายก็หล่อบุตรหญิงก็งดงามซ้ำยังมีความสามารถของแต่ละคนอีกทำให้นางนั้นภูมิใจในตัวของบุตรของนางทั้ง 14 ดังนั้นเมื่อเหล่าบรรดาลูกๆของนางทั้ง14โตขึ้นนางย่อมจะมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขสบายแล้วก็ยังอุตส่าห์ต่อท้ายไปอีกนะครับว่า ยังไงก็ดีกว่านางลีโทซึ่งมีบุตรฝาแฝดแค่ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเอาละสิครับ เน้นประโยคนี้นะครับมีความสุขสบายดีกว่านางลีโทซึ่งมีบุตรแฝดแค่ชายหนึ่งหญิงหนึ่งตามปกติแค่ลบหลู่องค์เดียวก็ซวยยกโคตรแล้วนี่นางเล่นยันมารดาของเทพฝาแฝดสุดโหดเลยคำว่าพินาศเบาไปเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับนางลีโทที่อยู่บนสวรรค์บนเขาโอลิมปัสบังเอิญได้ยินด้วยญาณทิพย์ ก็ทำให้รู้สึกขุ่นใจเพราะมนุษย์นั้นดันปากดีมายกตัวข่มท่านซะนางจึงบัญชาให้เทพอพอลโลและเทพีอาร์เทมิสลงมาสั่งสอนมนุษย์ปากเสียให้รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียบ้าง เทพอพอลโลก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยครับลูกธนูทั้ง7ก็พุ่งลงมาจากยอดเขาโอลิมปัสบนสวรรค์ แล้วจุดปะทะของมันก็คือหน้าอกของบุตรชายทั้ง7ของไนโอบีเสียชีวิตพร้อมๆกันทันที ส่วนเทพีอาเทนาก็ไม่น้อยหน้าครับนางลงมาถึงที่แล้วก็จัดชุดใหญ่อย่างโหดเหี้ยมกับบรรดาธิดาของไนโอบีทั้ง7สิ้นชีพเช่นกัน ส่วนแอมพิฟิออนผู้เป็นบิดาเมื่อเสียบุตรชายและบุตรธิดาทั้ง14ก็โกรธแค้นแล้วก็ยังอุตส่าห์กล่าวว่าจะขอแก้แค้นให้บุตรทั้ง14แต่ไม่ทันได้แก้แค้นหรอกครับก็สิ้นใจเสียก่อนเพราะความโศกเศร้า และเมื่อเสียทั้งบุตรธิดาแล้วก็สามีชนิดยกครัว ไนโอบีก็เหมือนกับคนบ้าล่ะครับนางเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรงแล้วก็หนีอาญาสวรรค์ไปหาบิดาที่อนาโตเลียซึ่งอยู่บริเวณภูเขาอันโดดเดี่ยวในเอเชียไมเนอร์ นางคร่ำครวญถึงการสูญเสียตลอดเวลานับเป็นเวลานานซึ่งมันก็นานพอที่เหล่าเทพเจ้าจะเกิดความสงสารหรือรำคาญก็ไม่ทราบได้นะครับจึงต้องการปลดทุกข์ให้นางโดยการสาปให้นางนั้นกลายเป็นหิน และณหินก้อนนั้นก็จะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลาเหมือนกับว่ามันจะไม่มีวันหยุด เหมือนกับน้ำตาของไนโอบีแล้วก็ยังมีเสียงคร่ำครวญเหมือนดังคนร้องไห้ด้วยความเศร้าตลอดเวลาด้วยเช่นกัน สรุปได้ว่าเทพีแฝดผู้พี่ของเทพอพอลโลที่มีนามว่าเทพีอาร์เทมิสนั้น นางก็โหดไม่แพ้กับแฝดผู้น้องเลยครับเทพเจ้าฝาแฝดคู่นี้นะครับชาวกรีกก็ค่อนข้างจะเกรงกลัวกันมากเหตุผลก็ตามที่เล่ามาสำหรับเทพอพอลโลนั้นถ้าท่านผู้ฟังยังไม่เคยฟังผมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะครับด้านขวาบนคลิกไปฟังต่อได้เลยครับ ก็จบลงไปอีกองค์นะครับสำหรับเทพีสวยดุนามอาร์เทมิส ก็เล่าตามตำนานละครับฟังเอาสนุกก็แล้วกันอย่าไปหาเหตุหาผลอะไรมากมายเพราะว่าตำนานส่วนใหญ่มันก็ต้องการผลทางการเมืองนั่นแหละครับเขาแต่งเอาไว้คุมให้ผู้ที่อยู่ต่ำกว่าให้เกิดความกลัวอำนาจของผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบแล้วไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ